6 นิ้วค่ะ ค่ะ วันนี้เก่งอ่ะ ถูกใจผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งก็คือ Artistry Brightening Sheet Mask ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย คือเก่งอ่ะ เคยใช้ชีทมาร์คของในเซเว่นอ่ะ แต่นานแล้ว แต่มีความรู้สึกว่า ตัวที่ในเซเว่นอ่ะ มันเวลาเรามามาร์กหน้าค่ะ มันก็จะแบบ หน้าเราอ่ะ มันไม่ชุ่มฉ่ำมัน มาร์กมันก็จะเหนียวเหนียวอะค่ะ แต่พอมาใช้โปรตีนชีทมาร์กตัวเนี้ย ใช้ครั้งแรกรู้สึกว่ามันจะแถม กับโปรโมชั่นเรามาค่ะสักอย่าง แล้วมันเป็นตัวแถมพอเก่งลองใช้แล้วมีความรู้สึกว่า หน้าน่ะ มันชุ่มฉ่ำจากที่แบบว่าเคยหน้าแห้งๆ แล้วพอใช้โปรตีนชีทมาร์กตัวเนี้ยไปแล้วอะหน้ามันชุ่มฉ่ำขึ้น แล้วจุดด่างจุดหน้ามันจะเป็นจุดดำๆอะค่ะ มันก็กระจ่างใสขึ้น แล้วมันชุ่มฉ่ำขึ้น แล้วมีความรู้สึกว่าแต่งหน้านะคะมัน ติดเครื่องสำอางง่ายอะค่ะ ก็วันนี้นะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ก็คือ จับต้องได้อะค่ะสำหรับสาวโรงงานอย่างเก่งก็ถ้าราคาสมาชิกก็อยู่ที่400นะคะ และที่ล่าสุดนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เก่งไปพิษณุโลกกับแม่ ปกติอะเก่งจะมาร์กก่อนนอนนะคะ เราจะมาร์กเก่งจะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็เอาออก เนื้อครีมมันอะมันตัวเนี้ยมันจะเป็น น้ำน้ำแล้วค่ะ มันจะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ในซองเนี้ย น้ำมันจะเยอะมาก มันเป็นน้ำใสๆเป็นเซรั่มของเราอะค่ะ และล่าสุดที่ไปพิษณุโลกกับแม่นะคะ แอบเห็นคุณแม่ค่ะ มาร์กหน้าตอนเช้า แล้วแกแต่งหน้านะคะโอ้โหหน้าแกใสกระจ่างมากเลยค่ะ แล้วแม่แต่งหน้าแบบปกติแม่แกก็สวยอยู่แล้วนะคะ พอใช้โปรตีนชีทมาร์กตัวนี้ไปมาร์กหน้าก่อนแต่งหน้านะคะ หน้าแม่นี่ฉ่ำวาวเลยค่ะ แบบ หน้าแม่แกใสได้ทั้งวันเลยค่ะ พี่ ตัวนี้นะคะ ไปตำกันเลยนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ หยิบจับหยิบต้องได้นะคะ พี่ ค่ะ จริง จริงค่ะ ลูกหมี ลูกหมีลองยังคะหน้าใสกิ๊กเลยนะคะ ลูกหมี
เท่าไหร่เท่าไหร่ราคา
ราคาสมาชิกอยู่ที่400นะคะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าราคาขายปลีกก็440ค่ะ พี่บี
ถูกมาก
ในกล่องหนึ่งก็มี5แผ่นนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ใช้มาร์กสัก2 วันก็ได้ค่ะพี่บีเพราะเก่งเองก็อาทิตย์หนึ่ง2 วันนะคะ
ใช้แผ่นเดียวกัน
เปล่าค่ะพี่บีแผ่นหนึ่งอะ
ใช้ต่อครั้ง
ตายแผ่นหนึ่งก็หนึ่งครั้งอะค่ะพี่บี10มาร์กทิ้งไว้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีก็ได้ค่ะแต่ว่ามันจะมีเซรั่มที่น้ำมันเป็นครีมน้ำที่อยู่ในเนี้ยค่ะเราก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะเราก็เอามาทาตัวหรือทาคอได้เลยค่ะพี่บี ดีมากเลยนะคะพี่บีตัวเนี้ยเก่งความรู้สึกว่าหน้าใสขึ้นค่ะ
ค่ะ มันมีสองสูตรนี่นาเป็นยังไงคะ
เก่งยังไม่เคยใช้สูตรเลยเพราะเก่งใช้แต่สูตรเนี้ยพี่บี
สีม่วงใช่ไหมเป็นอะไรคะ hydrating หรือว่าเป็น อะไรไม่
ตัวนี้จะเป็น brightening อะค่ะ
whitening whitening
สำหรับหน้ากระจ่างใสแต่อีกตัวหนึ่งอะไม่ทันได้ใช้เดี๋ยวต้องรีบไปใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกต่อนะคะ ต้องไปตามค่ะ
โอเคบอกขอดูขอดู เดี๋ยวถ่ายไปในห้องเขา
ตั้งตั้งรูปหน่อย
นี่เลย
meeting
นี่เลยค่ะน้องพีคนี่
อ่านะคะ
อืม
ลองสีม่วงนะคะนี่
เป็นของ iStudio ของ iStudio นะตอนนั้นซื้อวิตามินซีเนาะก็แถมกันมาเต็มเลย
อ่าใช่ใช่พี่บี หนูก็ใช้ตัวแถมแล้วหนูรู้สึกว่ามันใช้ดีมากหนูก็เลยไป F มาเลยค่ะ
ถ้าตัวแถมหมดจะซื้อต่อไหมคะ
ซื้อต่อค่ะ เนี่ยซื้อต่อมาแล้วค่ะพี่บีเนี่ย